สวัสดีครับพบกันในรายการยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลในรายการทุกรอบ อืม อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเรา เราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไป นะ เมื่อกี้มีทีมงานผมมาช่วยตอบด้วยนะครับเนี่ยนะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะ เข้ามากันได้ อย่าลืมครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้น ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการ ก็มาแล้วเหมือนเดิม กรุณากดแชร์ออกไปครับ ต้องกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ นะครับเข้ามากันได้ครับนะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถาม นะเข้ามากันได้ครับ ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับผมถึงจะตอบนะ สวัสดีครับฝ้ายวันนี้จะได้รับโชคไหมคะ ไพ่บอกมีโอกาสได้รับโชคนะครับไพ่บอกมีโอกาสได้รับโชคจากไพ่เจ็ดเหรียญซึ่งเป็นไพ่ของการเสี่ยงโชคครับมีโอกาสนะ ไพ่บอกมีโอกาสนะครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะ อ้าวแชร์แล้วกุ๊ก ความรักช่วงนี้มีแฟน ไพ่บอกเหมือนเด็กครับยังไม่ค่อยมั่นคงไงไม่รู้อารมณ์มันเด็กๆอ่ะแต่สานต่อได้ดีพิมพ์อาทิตย์นี้ท็อปจะเข้ามาทักไหมคะ ไม่มาครับสามวันนี้ยังไม่มาครับหนาไพ่เป็นเดแฮงแมนนะครับยังไม่มีเวลาจะมาทักมอสยี่สิบห้าความรัก กำลังคุยอยู่ตอนนี้ความรัก ไพ่บอกระวังทะเลาะกันนะครับไพ่มันว่างั้นนะพิมพ์อาทิตย์นี้ท็อปจะมาทักง้อไหมไพ่บอกผมดูแค่สามวันนี้ยังไม่มาผมตอบไปแล้วพิมพ์เอ้ย นะสวัสดีครับ ยอยุ้ยอินดี้ เข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถามใครอยากดูดวงแบบเป็นส่วนตัวมาติดต่อหลังไมค์ได้ที่ท่านอาจารย์โอ ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ถามมาได้เลยนะครับนะ นะใครจะดูกับผมเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นครับโอนก่อนดูนะใครจะติดต่อยุ้ยสามหกเจ้านายทราบไหมว่าเรา เอ่อ plan มี plan จะลาออกเจ้านายเหรอเหมือนแกก็รู้นะระแคะระคายอยู่ นะเหมือนแกก็รู้ระแคะระคายทั้งๆที่เราพยายามไม่นี่แต่แกก็ระแคะระคายอยู่แต่แกก็เหมือนกับไม่พูดอะไรมากตายสามสามจะถูกหวยรัฐบาลไหม อ่าเดี๋ยวดูให้ มีโอกาสถูกไพ่เหรียญขึ้นสามเหรียญเนี่ยตรงเนี้ย ถามว่ามีโอกาสถูกไหมมีนะตายนะ มากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามนะเออถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการในรอบนี้ซึ่งผมอาจารย์ท๊อปมาดูแลนะให้กับทีมงานสูงสุดของเรามี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนยุ้ย เมืองชุนเมืองชุนชอชอน กับอุซานไปทำงานเมืองไหนดีผมดูแค่ผมดูแค่ว่าคุณผมคืออันนั้นมันเป็นมันเป็นคำถามอะครับเพราะฉะนั้นคำถามนี่มีสองคำถามผมดูแค่ใบเดียว ผมก็ดูแค่ว่า คุณเอาเอาหนึ่งเมืองแล้วกันให้ผมเลือกหนึ่งเมือง นะ ยุ้ยอินดี้ถามแค่เพียงหนึ่งเมืองผมให้คือหนึ่งคำถามผมเปิดให้หนึ่งใบ นะ ถ้าคุณอยากดูเยอะๆดูจัดๆมาด้านหลังครับนะใน inbox นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะหรือเพจนี้ก็ได้นะมาติดต่อด้านหลังไมค์ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับนะเข้ามาได้ครับนะตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ต้องไปดูแบบเป็นส่วนตัวครับถ้าจะให้ตัดสินใจเพราะต้องใช้ไพ่ถึงหกใบแต่นี่เราดูแค่รายการผมผมทำแค่ ใบเดียวโอ้โหคนละเรื่องกันเลย ปิง แฟนเขาชอบหนูแบบที่น้องหรือแบบ แฟนเดี๋ยวผมดูแค่แล้วกัน ไพ่มันบอกว่ายังเป็นพี่น้องอยู่มากกว่าครับมันถ้าเป็นแฟนมันจะอึดอัด ไพ่มันว่างั้นนะ คือถ้าแบบชอบแบบแฟนเมื่อไหร่อ่ะคุณจะอึดอัดทันทีมันจะไม่ค่อยดีเขาไม่อยากอึดอัดนะครับ ไพ่มันดูอึดอัดเกินไปถ้าเกิดว่าเป็นแบบพี่น้องมันจะดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเลยอ่ะ มันจะทำให้อึดดูอึดอัดไปไพ่มันว่างั้นนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เข้ามากันได้ เหลืออีกแค่สี่เหลืออีกแค่สามนาทีเศษๆนะ ไม่มีผู้แชร์ครับ อายุสิบห้าไม่มีผู้แชร์ บอกให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อน กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะกดแชร์ออกไปจนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเปิดสาธารณะ นะใครไม่มีผู้แชร์ไม่ตอบนะครับเพราะผิดกติกา นะดูเนี่ยต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่ออย่างนี้ อืม นะเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ ถ้าจะดู ดูดูอะไรก็มาด้านหลัง นะดูข้ามประเทศแล้วก็มีเลท นะเกาหลีมาดูบ่อยๆนะ ผีน้อยจากเกาหลีมาดูเราบ่อยๆอยู่แล้วมาได้ครับนะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นเหลือไม่เกินสองนาทีแล้วนะ จะหมดเวลาลงแล้ว ไม่มีผู้แชร์ นุชนุจรี ดำเนินงานอันนี้ตอบอันนี้อันนี้มีผู้แชร์นุจรีนะยุ้ยทำงานที่เมือง คุณซองดีไหมอ่าเดี๋ยวดูให้นะ ไม่ดีไพ่มันบอกว่าจะโดนทัวร์ลง ไพ่บอกว่ามันจะมีแต่ปัญหาไพ่มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ดีไม่น่าไปทำ นะอืม นุจรี จะถูกหวยไหม ไม่น่าถูกนะ ไพ่มันบอกไม่ถูกเป็นไพ่ดาบมนุษย์จรีนะ นะยอยุ้ย ไม่น่าไปทำเมืองเนี้ยไม่น่าไปเพราะมีแต่ปัญหากดแชร์ออกไป คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมนะ เข้ามากันได้ครับที่ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับดูดวงต้องมีค่าครูนะครับนะข้ามประเทศเราก็มีเลทนะเปรี้ยว ไม่มีผู้แชร์ คือช่วยกดมีผู้แชร์ก่อนครับนะกดจนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วค่อยมาถามผม กดแชร์ออกไปดูเนี่ยเนี่ยกดแชร์ นะ ไม่ยากครับกดแชร์ออกไปดู นะกดแชร์ นะกดแชร์ออกไปจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ ดูครับนะนี่ครับนะ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะถ้าจะถามแชร์ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะ ถ้าถามแล้วไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเอง นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เข้ามากันได้ เอาละเวลาผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ เออเวลาจะถามอะไรช่วยกดแชร์ก่อนผมรออยู่นะ ไม่ใช่ไม่รอให้โอกาสแล้ว ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริหนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมนะเริ่มต้นเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับผมอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ เนยแฟน แฟนไหมจะไปกันได้แฟนใหม่จะไปกันได้ไหมนะ นิส นิสัยทนกันได้ไหมเอาเป็นว่าจะไปกันได้ไหมไพ่บอกว่าคุณต้องเป็นคนเลี้ยงดูเขา และทุกสรรพสิ่งคุณต้อง take care เขาโดยจริงอ่ะคุณจะต้องเป็นเหมือนกับไพ่มันเป็นไพ่แม่ไม้มีไพ่เก้าเหรียญถ้าคุณอยู่ตัวคนเดียวคุณจะมีเงินใช้เยอะ แต่ถ้าคุณจะคบกับเขาคุณต้องเปย์ ไพ่มันว่าอย่างนั้น นะ น้อย นะแฟนจะไปได้ไม่ได้คุณต้องเปย์ลูกเดียวงานนี้ เดินหน้าแล้วถอยไม่ได้ นะ กดแชร์ออกไป อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เก๋ ฉันเอ่อ เก๋ ฉันจะได้งานใหม่ที่ต้องการไหมผมดูแค่สามวันนี้ไพ่บอกว่าเหมือนมันเหมือนกับว่า คุณจะได้งานแต่เป็นงานเก่าๆซะมากกว่าไพ่มันว่างั้นนะกดแชร์ออกไป นะถามว่าได้งานไหมมีโอกาสได้นะคุณเก๋นะ เข้ามาครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะเวลาผมอยู่มีจำกัด นะเข้ามาแล้วถ้าเห็นคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าออกไปแล้ว นะใครจะดูดวงส่วนตัวก็มาติดต่อหลังไมค์กันได้ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้ดูแล นะ ในรายการเป็นผู้กำกับในรายการด้านหลัง เอาเข้ามากันได้ อย่าลืมคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ พูดจาฉะฉานนะเข้ามากัน นัด ผู้กอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารอะไรไหมครับ ผมไม่ได้ดูครับถ้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมาดูในชุดนี้ครับไพ่พลังจิตด้านหลังครับ คือยังไม่มีครับผม
ค่าครู
ต้องมีค่าครูครับเข้ามาด้านหลังดีกว่าครับดูแบบส่วนตัวดีกว่านะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าคือเราเว้นคำถามพลังจิตไว้ดูด้านหลังครับผมนะ นี่ครับนะตามนี้ไหนดูซิมีใครถามอะไรเข้ามาเก๋ถามซ้ำนะรู้สึกเก๋ถามซ้ำ
อายเงินที่ฝาก
อายเงินที่ฝากไว้ เขาเล่นบาคาร่าได้คืนไหมไม่ได้คืนแล้วครับไพ่ว่านะไม่ได้คืนนินนี่ก็ไม่ได้แชร์เก๋นี่ถามซ้ำ นะจะได้งานใหม่ไหมบอกว่าได้ก็ฟังกันมั่งนะพอดีไม่ได้ยินตอบไปแล้วครับ ตอบไปแล้วว่าได้นะไพ่หกถ้วยครับนะหรือจะอยู่กับงานเก่าก็ได้นะคุณคุณคุณอะไรคุณเก๋คุณกิ่งวันนี้จะถูกหวยไหมมีโอกาสถูกครับนะ เข้ามาครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ถ้าใครจะดูด้านหลังเป็นการส่วนตัวมาโอนครับโอนค่าครูนะครับไพ่พลังจิตชั้นสูงผมของดสิทธิ์นี้ไว้ครับนะสำหรับดูดวงส่วนตัวแปมจะได้คืนดีกับพี่ชื่อต้องไหมคะหรือครั้งนี้จะเลิกขาดผมได้ดูแค่ว่าจะคือมีโอกาสคืนดีไหมมีโอกาสได้ได้คืนดีนะแปมนะไม่ต้องถามนะไอ้เรื่องเลิกเรื่องอะไรไม่ต้องมาถามผมผมไม่ตอบนะ เอาละเวลาของผมก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะ นะมาก็ถามแล้วอย่าถามซ้อนอย่าถามซ้ำผมให้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น มีสิทธิ์เสมอกันนะกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แอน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  แอนวันนี้จะมีโชคลาภไหมเก๋ เก๋แล้วมาแอน ไม่มีครับนะคุณแอนไม่มี หนึ่งหนึ่งก็ไม่หนึ่งไม่ได้แชร์ครับเจฟก็ไม่ได้แชร์ แจ๊บไม่ได้แชร์ครับปิ่นหนูจะสอบติด อำนวยการ ปีใหม่ไหมคะ มีโอกาสติดนะว่างั้นนะหนูจะสอบติดไหมสามวันนี้นะ เอาละเวลาของผมก็หมดแล้ว อ่าพวกที่ไม่แชร์ทั้งหลายที่ไม่มีผู้แชร์ ผมบายนะครับนะผมไม่ตอบนะไปแล้วครับอืม